ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big One 99 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมมาที่สำคัญก็เป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะ ยาวนานนะครับที่ นำมาให้ท่านชมวันนี้นะครับ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้นะหรือว่าด้ามงาฝักงาก็ดีนะครับนะ ที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับ ก็จะวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับ แต่ที่จะนำมาเปิดให้ท่านได้รับชมจริงๆ ก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดขนาดพกพานะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะจะมาให้ท่านได้รับชมนะ ที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีด หาได้ยากนะครับนะก็เนื่องจากว่าเป็นมีดขุดว่านขนาดจิ๋วนะ จะมาให้ท่านได้รับชมก็คือเป็นเล่มนี้นะครับนะ เอาล่ะพอพูดถึงนะครับเล่มนี้ก็ลองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะหยิบนะครับนะมาให้ท่านได้ เห็นชัดๆนะครับมาให้ท่านเห็นชัดๆนะ เป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะต้องเรียกว่าเป็นมีดปากกานะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับ 5-6 นิ้วประมาณนี้นะ แต่เป็นปากกาที่ขุดว่านนะขุดว่านขนาดจิ๋วนะก็ไม่ค่อยได้เจอไม่ได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นมีดแบบนี้นะ เดี๋ยวจะ ให้ท่านได้รับชมนะครับก็คือในส่วนของ ภายนอกนะครับนะก่อนที่จะเข้าไปชมในส่วนของภายในนะ นะครับก็ ที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้ทั้งเล่มเลยนะ จะเป็นฝักก็ดีจะเป็น ด้ามก็ดีนะครับนะจะเป็นไม้คูนนะ เป็นไม้คูนทั้งเล่มเลยนะ จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่3 นิ้วนะครับอยู่ที่3 นิ้วนะรวมด้ามฝักก็ ประมาณ6 นิ้วนะครับนะ5 นิ้วกว่าๆด้วยนะ แม้รัดฝักจะเป็นเชือกนะครับจะเป็นเชือกที่ เชือกอาคมนะไม่ใช่ว่าเชือกธรรมดานะครับนะ ดูเหมือนกับจะเป็นมีดธรรมดาแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ ที่สำคัญนั้น ไม้ที่นำมาทำฝักและด้ามนะครับก็จะเป็นไม้คูนนะ ซึ่งเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายๆนะ นี่นะครับก็เรียกว่าเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานนะ เป็นมีดที่ผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างที่จะ โชคโชนเลยนะครับนะมีเล่มนี้นะ นี่มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาล่ะครับพอชมในส่วนของภายนอกแล้วเราก็ลองมาดูในส่วนของภายในนะ นะครับเป็นมีดที่ เรียกว่าหาชมกันได้ยากนะครับเป็นมีดที่หาชมกันได้ยากนี่นะ ก็ ที่ท่านได้ เห็นนะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านได้รับชมในส่วนของภายในก่อนดีกว่านะ ภายในของฝักนะครับนะเมื่อสักครู่เราก็ชมในส่วนของภายนอกนะไปแล้ว ข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ ก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะในพยายามซูมให้ท่านได้เห็น ยันนู่นเลยนะครับตรงปลายของฝักเลยนะนี่ก็นะครับ ให้ดูแบบชัดๆนะครับให้ดูแบบชัดๆเลยนี่นะครับเป็นอย่างนี้ นะเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดจิ๋วแต่เป็นมีดจิ๋วไม่ธรรมดานะครับเป็นมีดขุดว่านนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนนะ นี่นะครับนะวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนทีนี้ก็ลองมาไล่ดูนะ อยากให้ท่านมา ใช้ดุลพินิจพิจารณาดูนะครับนะของมีดเล่มนี้นะ <coughs> นะครับเรียกว่า เป็นมีดที่หาชมกันได้ยากนะเป็นมีดชั้นครูเลยทีเดียวนะครับที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็น นะครับก็ <coughs> นี่นะ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เป็น นี่นะครับ เต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะเป็นลายจีนนะเป็นลายจีนสมัยก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับนะคนที่ อพยพเข้ามาจากเมืองจีนในยุค หลวงพ่อเดิมนะครับในยุค สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยต้องบอกว่ามา หลากหลายตระกูลนะ มาอาศัยอยู่ในเมืองปากน้ำโพนะหรือว่าเมืองนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะครับก็ได้เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้นอย่างที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นนะ ก็เนื่องจากว่าบางตระกูลก็มานะครับนะ คนโบราณนี่ก็จะทราบกันดีบางตระกูลมาจากเมืองจีนมาเพียงเสื่อผืนหมอนใบนะ แต่มีบางตระกูลยิ่งกว่านั้นนะครับไม่มีทั้งเสื่อไม่มีทั้งหมอนนะ มาแต่ตัวจริงๆเลยนะครับแต่ พอมาอยู่ในเมืองไทยนะครับคนจีนส่วนใหญ่ก็จะมาอาศัยเข้ามาทำมาค้าขายนะสมัยก่อนจะค้าขายทางเรือทางน้ำนะครับถือว่าเรือนี้ก็จะเป็นตลาดชั้นดีเป็นร้านชั้นดีว่ากันง่ายนะ ก็จะล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะไป จนกระทั่งลงมาถึงกรุงเทพนะหลายคนจีนหลายตระกูลแต่หลายตระกูลที่มาร่ำรวยในเมืองนครสวรรค์นะครับในเมืองปากน้ำโพเนี่ยก็ ต้องบอกว่า หลายตระกูลเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งมาถึงในยุคปัจจุบันนะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเยอะแยะมากมายเลยคนจีนนะ นั่นแหละครับมา พึ่งพามาอาศัยตั้งแต่สมัยยังไม่มีอะไรนะ คนจีนเนี่ยก็เมื่อนะครับได้มีดหลวงพ่อเดิมมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาจะมาใช้ทางด้าน นะครับทางด้านค้าขายนะทางด้านค้าขายเป็นส่วนใหญ่นะ แล้วก็เขาเรียกว่า คือซื้อง่ายขายคล่องว่ากันง่ายนะ ก็คือ ที่สำคัญมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับเวลาเรามีแล้วเราต้องใช้ให้เป็นนะที่สำคัญก่อนใช้เนี่ยก็ต้อง กล่าวคำอาราธนานะครับบางท่านก็มีแต่มีดแต่ก็ไม่ได้ รู้จักคำอาราธนานะ ใช้คำว่าสักกัสสะวัชิราวุธังเวสสุวรรณสะคาถาวุธัง ยามานัสสะนายนาวุธังอรวกัสสะทุสาวุธัง นารายสัจจการาวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภคภคาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอามุมหิโอกาเสติถาหินะ ต้องใช้บทนี้นะครับต้องใช้บทนี้เลยนะ หรือไม่ในขณะที่เราจะเดินทางนะขับรถไปไหนมาไหนนะครับออกจากบ้านเดินทางเนี่ยก็ต้องกล่าวคำว่า พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษา ศัตรูมาบีทาวินาศสันตินะครับแล้วก็อย่าลืมเติมไปด้วยคำว่านะมะพะทะเข้าไปนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นธาตุสี่นะครับนะเป็นตัวหนุนที่ทำให้ ความเข้มขลังนะครับนะแต่ละบทแต่ละพระคาถานั้นก็คือมีความเข้มขลังมากขึ้นนะประมาณนั้นนะครับก็ นั่นแหละครับเป็นนั้นว่าฟังแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับกันเข้ามาได้นะครับทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับนะแต่จะตอบให้มีดนะครับนะเฉพาะอยู่ในหน้าจอวิดีโอเท่านั้นนะ ถ้าหากว่าเป็นมีดของท่านอื่นนะครับนะหรือแม้กระทั่งมีดของตัวท่านเองก็ ถ้าถามเข้ามาก็จะ ไม่ได้ตอบให้นะครับก็คือในเรื่องของเกแท้นี่แหละนะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะอย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะเมื่อตอบไปแล้ว มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะแต่ท่านใหม่ๆนี่เขามองว่ามันดูเหมือนจะดีอะนะ นะครับเป็นคำถามเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะครับนะแต่เมื่อตอบไปแล้วนะครับเรียนท่านไปแล้วว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบไปทำลายของคนนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกนะไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่จะถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับอันนี้ก็ เรียนเอาไว้ในแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาติดตามรับชมค่อนข้างมากนะ เพราะนั้นเราจะต้องบอกในเรื่องของจรรยาบรรณนะครับนะ ก็คืออะไรที่มันดีหรือไม่ดีนะครับอะไรใช่ไม่ใช่นี่ควรบอกกันได้ก็ต้องบอกกันไปนะ ก็จึงเรียนมาไว้ในแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะ เราต้องบอกกันนะอะไรที่มัน เป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ เอาล่ะครับก็นะก็คือท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแต่ละคลิปแต่วิดีโอนะครับต้องเป็นการศึกษาและการเรียนรู้ที่ดีนะครับต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปไว้ใช้งานนะครับนะ แม้กระทั่งคำพูดของผมเองนี่เมื่อพูดมันผิดไปพลั้งไปหลุดไปนะครับต่างๆนะไป แล้วมันไปกระทบกระทั่งความรู้สึกดีๆของท่านนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ก็เท่าที่ผมได้เรียนไปนะครับคำไหนที่เป็นขยะคำไหนที่พูดไปแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีๆเพียงส่วนเดียว และอย่าไปมองเที่ยวสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงประมาณนี้นะครับนะ ก็เป็นผู้ที่ ฉลาดเลือกนะครับเหมือนกับมีดทุกเล่มนะครับที่นำมาให้ท่านได้รับชมก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมันเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะ แต่ท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็อยู่ที่ตัวท่านนะเพราะนั้นเราก็คงจะไปบังคับนะครับให้ท่านมองแล้ว ใช่ทั้งหมดมองแล้วเชื่อทั้งหมดประมาณนี้นะ ก็คนจะได้ของดีนะหรือของไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ ก็ต้องมองให้เป็นต้องมองให้เห็นมันถึงจะได้ของดีไปว่ากันง่ายนะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคม ไม่ว่าจะมองตรงไหนมุมไหนก็จะมักจะเห็นแต่เป็นดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยประมาณนี้นะครับนะ เพราะนั้นก็การที่เราจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองก็จะเป็นเรื่องสำคัญมากนะ เพราะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้แต่ละท่านนะก็คือเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ มันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ผิดธรรมชาตินะครับเพราะบนโลกใบนี้ ก็มักจะมอง เห็นต่างเสมอนะครับนะเพราะนั้นเวลาท่านอยากจะได้ของดีไปไว้ในครอบครองเนี่ยผมว่านะ จริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาปรึกษานะครับนะบางอย่างทำไมถึงพูดอย่างนี้ นะ ที่ท่านบอกว่าดีผมอาจจะบอกไม่ดีก็ได้นะที่ผมบอกว่าดีท่านอาจจะมองบอกไม่ดีก็ได้ประมาณนี้นะครับเหมือนกับการที่นำเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับมาให้ท่านได้รับชมนะต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ นะครับนะ บางท่านก็มองนะครับมันมองไม่เห็นนะบางคนมองงายังมองเป็นไม้อะนะ นะครับนะ ก็ฟังดูแล้วก็งงนะครับนะมองงายังบอกว่าเป็นไม้นะครับเห็นลายงามันเหมือนลายไม้เขาบอก ไม่ใช่งานะประมาณนี้นะครับนะ เขาเรียกว่าเห็นไม่เท่ากันนะ สายตาคมไม่เท่ากันนะ คนไม่รู้นี่ก็เหมือนกับคนตาบอดนั่นแหละนะครับนะมองเห็นจะๆอยู่นี่ก็แต่เห็นเป็นอย่างอื่นนะไม่ได้เห็นว่าเป็นของดีประมาณนี้นะ ก็เหมือนอย่างที่เขาบอกคนอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยนะครับต่อให้เขียนตัวใหญ่ขนาดไหนก็ เห็นกอไก่ก็ไม่รู้จะกอไก่นะครับนะ ก็เลยพูดไม่ถูกอ่านไม่ออกประมาณนี้นะ ถ้าอ่าน ตัวสระไม่ออกแล้วนะครับนะก็ไม่ต้องไปเขียนแล้วนะเพราะไม่รู้จะเอาตัวไหนไปใส่กับตัวไหนนะครับนะจะให้เป็นคำเนี่ยมันก็คงเขียนไม่ได้นะ เพราะยังไม่รู้แม้กระทั่งตัว นะสระอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ อย่างนี้นะครับนะ ถ้าเราอยากจะรู้มันต้องเรียนรู้ทีละตัวก่อนต้องรู้ว่ากอไก่ขอไข่ขอขวดก่อนประมาณนี้นะ นะครับนะ มันถึงจะเขียนเป็นคำถูกหรือเป็นประโยคถูกประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็ เรียนท่านเอาไว้นะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่15กับ55วินาทีนะครับก็จะไม่ใช้เวลาเยอะนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับก็สำหรับท่านใหม่ๆหรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะลองชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้เด็ดขาดหรือว่าเมื่อเข้ามาชมแล้ว ก็เห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละนะก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ เบอร์ 0863291496 นะครับนะทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ